สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารง่ายๆ ซดน้ำแซ่บๆนะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดต้มเส้นตีนไก่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีเริ่มเลยนะครับพี่น้องเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีข้างน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปประมาณจักครึ่งหม้อนะครับพี่น้องเนาะครับเกิดเตาแก๊สจุดไฟนะครับพี่น้อง ระหว่างถ่ายน้ำเดือดพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่ในส่วนของ กระเทียม นะครับพี่น้อง ใส่กระเทียมลงแล้วก็ทิ่ม รากผักชีนะครับลงไปนะครับพี่น้องใส่ลงไปแล้วก็เติมเกลือนะครับพี่น้อง ใส่เกลือแล้วน้ำน้ำเริ่มเดือดนะครับพี่น้องเนาะเราก็เอาในส่วนของไก่กับขาไก่ต่างๆซี่โครงไก่น่องไก่ต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับพี่น้องใส่ลงตอนตอนน้ำเดือดๆนะครับเนาะ อย่าเพิ่งคนนะพี่น้องกดแค่ให้มันลง ลงให้มันจมน้ำเพื่อมันสิได้สุกไปพร้อมๆกันนะครับ น้ำเดือดอีกเทื่อนึงนะครับ เราก็มาตักฟองขาวออกเนาะพี่น้องเนาะฟองดำๆนะครับ ที่ มันผุดขึ้นมานะพี่น้องนะครับ ตักออกให้เบิดๆนะพี่น้องเนาะตักจนกว่าน้ำมันสิใสนะครับ ถ้าตัก ออกหลายน้ำมันลดลงหลายเราก็ค่อยเติมน้ำใหม่ก็ได้นะครับพี่น้อง เบิ่งเสียงน้ำฟดเบิ่งหยังต่างๆโอ้แต่แซ่บคักขนาดเด้อพี่น้องเริ่มเบิดแล้วนะครับเนาะเรื่องน้ำเริ่มใสแล้วนะครับพี่น้องครับ พ่อบ้านหุ่นหมี ก็สิเอาในส่วนของ หัวไชเท้านะครับพี่น้องเนาะใส่ลงไปนะครับ ใส่แล้วก็กดๆยังสิบ่ทันได้คนนะพี่น้องเนาะจนกว่า ต้มไก่สิเปื่อยแล้วก็หัวไชเท้าสิสุกนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสุกดีแล้วเราก็สิมาเริ่มปรุงเนาะครับพี่น้องเบิ่งส่วนประกอบต่างๆนะครับพี่น้องเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มปรุงด้วยนะครับซีอิ๊วขาวนะครับพี่น้อง สูตรกะคือเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะเสิร์ชสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับ สิบ่มีตวงเนาะพี่น้องกะเอาเนาะครับเนาะ ซีอิ๊วขาวลงไปแล้วก็เป็นซีอิ๊วหวานครับพี่น้อง นะครับ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปแล้วนะครับก็สิตามไปด้วย ซีอิ๊วดำนะครับพี่น้อง ซีอิ๊วดำลงไปแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปรุงตามไปด้วยนะครับในส่วนของ ซอสฝาเขียวครับพี่น้องขวดหน่อยแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ซอสฝาเขียวลงไปแล้วนะครับก็สิปรุงตามไปด้วยนะครับ น้ำตาลปี๊บครับพี่น้อง เหนียวติดช้อนแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ กว่าสิออกจากช้อนได้นะครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้วก็ตามไปด้วยผงชูรสนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายแหน่จักหน่อยนะครับ สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นสิบ่ได้ใส่
คน
ก่อนปรุงรสนะครับพี่น้องเนาะ ใส่แค่ผงชูรสกับ เครื่องปรุงต่างๆเมื่อกี้ก็พอนะครับแล้วก็บ่ได้ปรุงน้ำปลาเลยพี่น้องเด้อนะครับเรียบร้อยแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับพี่น้องนะครับเบิ่งหน้าตามันจะแซ่บขนาดใดจั่งใดนะพี่น้องเนาะ ไอ้น้ำเดือดๆมันจะแซ่บคักขนาดนะครับ แล้วๆนะครับคนเข้ากันดีแล้วก็เอาเส้นครับพี่น้องมาใส่นะครับเส้นนั่นนะครับ สิแช่น้ำบ่แช่น้ำก็ได้นะครับแล้วแต่มักไผมันนะพี่น้องเนาะวันนี้ประมาณตรงนี้แช่น้ำแหน่จักหน่อยนะครับให้มันนิ่มจั่งสิบ่ได้ ฟูดบ่ได้ต้มโดนนะครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับเส้นเริ่มสุกนะครับเราก็เอาลูกชิ้นปลาครับพี่น้องมาใส่ลงไปนะครับ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปแล้วนะครับก็คน ให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะลูกชิ้นปลามันติดตัวเราก็มากดๆให้มันแตกๆมันก็จะกระจายทั่วๆกันนะครับพี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับเนาะเป็นตาแซ่บขนาดใดจั่งใดนะครับพี่น้องโอ้ยแต่แซ่บคักขนาด สุดท้ายนะครับในการปรุงเราก็ใส่กระเทียมเจียวแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับใส่แล้วแล้วเราก็คนให้มันเข้ากันนะครับตอนกินค่อยๆไปปรุงเพิ่มอีกเทื่อหนึ่งเนาะกระเทียมเจียวนะพี่น้องเนาะแต่ใส่ในตอนต้มให้มันหอมๆซะก่อนจักหน่อยก่อนนะพี่น้องนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องต้มเส้นตีนไก่สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะ เป็นตาแซ่บคักขนาดเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนว่ารสชาติมันสิได้ปรุงหยังเพิ่มบ่นะพี่น้องเนาะหรือสิได้ปิดไฟเลยนะครับพี่น้องครับ
แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง ต้มเส้น ตีนไก่แซ่บๆครับพี่น้อง
แซ่บแล้วนะครับพี่น้องเนาะจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อครับเด้อคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสวัสดีครับ